ไม่มีอารมณ์เล่นไม่ได้ถ่าย
กะลาดค่ะ
อ่าสวยค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อนกะลาดสวัสดีค่ะก่อนค่ะ ลาดสวัสดีค่ะก่อนลูก อ้าอย่าไปทำมันสิคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ โอ้ วันนี้วันเกิดกะลาดนะคะ วันที่หกเดือนหก ดูสิลูกโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะ Happy Birthday สองขวบแล้วนะคะ ไหน คนไหนคนนี้ไหนคนไหนชื่อกะหลัดคะยกมือขึ้นสิคะ กะหลัด โอ้ลูกโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูลูกโป่งหน่อยสิคะลูกไหน โอ้ไม่ลูกโป่งกะหลัดมีหลายสีอย่างเงี้ยคะนี่มันดูจิ ดูจิมาดูหน่อยว้าวลูกโป่งมีหลายสีมากเลยอ่ะดูจิว้าว ว้าวลูกโป่งเต็มบ้านเลยค่ะ อ่าเล่นเลยค่ะโอ้ โอ้ ลูกโป่งเยอะไหมคะ ลูกโป่งเยอะไหมคะกะหลัดคะ ลูกโป่งเยอะไหมคะ เยอะมากนะคะลูกโป่งเยอะมากเลย รู้สึกว่าจะสนใจแต่ลูกโป่งลอยลอยตรงนี้นะคะ
เยอะ
ได้เห ไหนกระหลัดมีลูกโป่งเยอะไหม ฮะ อ้าว ไหนลูกโป่งใครลูกโป่งของใคร
ดาว
ฮะลูกโป่งของใครแตกนะ น่าจะแตกนะ ฮะ <laughs> ไปไหน โอ้กระหลัดดูจี้ลูกโป่งเยอะเลย
ดูไม่จ๋าดิดูไม่จ๋าดิ เยอะเลยเยอะเลย
ลูกโป่งเต็มไปหมดเลยมาดูจี้ อ๋อลูกโป่งมีสีอะไรบ้าง
นี่ไม่เอาไม่เอาลูก เย็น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 
กระหลัดลูกโป่งมีสีอะไรบ้างมาดูจี้ เอาให้แม่ดูจี้มีสีอะไรบ้าง ฮะ
ไหนเนี่ยลูกโป่งเนี่ยไม่จ๋าถ่ายลูกโป่งเยอะๆดูดิ
ลูกโป่งมีสีอะไรบ้างมาดูจี้อ๋อ สีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ ลูกโป่งมีสีอะไรบ้าง
เย็นเย็นเอาเย็นเย็น เย็นลูก วันนี้ช้ำหมดแล้วดู
ดูมีนะคะก็
เออเนาะห่างเนาะ เออลูกนี่จับช็อตพอดีเลย โอ้เย็นเลย
แต่มันไปชัดอะไรมันแบบขาวไม่เอา
ลูกนี่ดี
ไปตัดเอานะไปตัดเอาเด็ก
นั่นแหละ
แต่มันมันไม่เอา
ให้เห็นลูกดิ
ฮะ อ่า สุขสันต์วันเกิดนะคะกะลา สองขวบแล้ว ค่ะ กินข้าวเก่งๆกินนมเยอะๆนะโตไวๆสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ เป่าเลยไหมเป่าปะ ยัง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  ไหนเค้กหน้าตา เอาเป่าเป่าเลย เอาฟันหลอเหรอ ฟันหลอเหรอเป่าไม่ได้เหรอเอาเป่าเลยลูกเป่าเลยเป่าแรงๆหนึ่งสองสามแล้ว เป่าแรงๆจริงหนึ่งสองสาม อีกทีนึงเร็ว อีกแรงๆ <laughs> ใครเอาลมออกจากฟันอย่างนั้นน่ะ ยังยังเป่าอีกเป่าแรงๆลูกเป่าแรงๆ <laughs> เย้ กินเค้กเลยไหมกินเค้กเลยไหม กระหลัดกินไอติมเหรอคะลูกกินไอติมเค้กตะกี้หนูเหรอคะ อร่อยไหมคะ อ้าม <laughs> เอาเอาตรงๆสิเอาตรงๆสิคะอร่อยไหมว้าว ไอติม ไอติมอร่อยไหม อร่อยไหมคะ มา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  อาม